ไปเยะเอซ่าเยะแบนเบอร์ละ
ลงไหนดี
จะมาซื้อแล้วจ้ะ
ที่เดิมโปเตโต้
หนึ่งสอง สาม
ซ้ำโดด
เฮ้ยโดนแล้วเหรอ
โดดแล้วการโดดแล้ว
โรงงาน เครื่องบิน
ลงในเครื่องบิน โทรศัพท์รอชิบหายเลย
F S F N ทางไลน์ ไปอย่าง
ขังดาว
เกินนี่ กูจะเข้ามาอยู่แล้ว
กูไม่งคนมาเพียบเลย
ยังบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตรงลงน้ำมันมีตัวว่ะ
ไปแล้ว
พี่นันดูแลผมด้วยนะพี่นันนะ โอ้อะไรวะ
ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
อ้าว เนี่ยคุณผู้ชมอ่ะโอเค
เฮ้ย
กล้าได้
เอาพี่นันดูอะไรอ่ะ
จะตายจะตายหมด
เอา
เฮ้ยมาช่วย
ใช่แล้วทำให้
ช่วยหน่อย ให้ช่วยหน่อย
เบอร์สี่โดนอะไรอ่ะ พี่นันช่วยเขาหน่อย
กำลังไปช่วย
เฮ้ยพี่นันข้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยไม่มีปืนอ่ะ
ยิงได้ไหม ลีลาขนาด
ช่วยหน่อยวะนะ
กำลังไปครับกำลังไปใจเย็น
จะตายแล้วเพื่อน
โดนหัวเม็ดนึง
ผมไม่ทันแล้ว
ช่วยหน่อยเขาบอกกันนะ
ชิบหาย
ครับผม
โทษที
กี่ไหม ไอ้มันไหน ยิงแม่งอย่างมือจริง เข้าได้เอาเข้าจุด นี่เข้าอะไร
ไปก็ตาย
ขอโทษทีนะขอโทษที
พี่นัน กี่คิวแล้วพี่นัน
คิวเดียว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดไฟว่ะ
หาจังหวะ
ไอ้เชี่ยมีดฟันกูสัตว์
เอาเบอร์สี่ตายเหรอ
ตายพี่ช่วยไม่ทัน
ตาย
เข้าไปแล้วมันมีตัวมันยิงพี่อยู่พี่ต้องหลบ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อร้อนโทรศัพท์กู
โอ้
ขี่ตลอด เจ็บขี่บึดมึงแล้ว
เอาเชี่ยกูตั้งค่าหาอะไรวะ
<laughs> หน้ากากที่ผมซกอ่ะตายแล้ว ผมยิงเอง
ไฟกับติ่มเลยล่ะ มึงนะเข้าผมมึงนะ
เอา เป็นผู้สาว
เหลือสามคนเลย
เป็นผู้สาว บ่สนว่าไอ้ผู้สาวอ่ะ อยู่มอใดเดี๋ยวนี้ อยู่มอใด
อยู่ม.2ครับ
อยู่มอใดเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ใช่
เนี่ย
พี่นั่นเก็บสามมาเปล่า
ครับ ไม่แล้ว
ไม่ได้
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งซื้อไปหนึ่ง
เอา
ให้น้องการ
เดี๋ยว พี่อะไรพี่เบอร์สองไม่เอา
ไม่ครับพี่รักเดียวใจเดียว
ลืมมาเนี่ย
เก็บสามนะ
อ๋อจับสาม
ตอกมันคือตี
ได้ยินเป็นจีบสาวเปล่า
นะ
เออ
มา จับสามจับสาม
เราได้ ยินจีบสาวเปล่าแล้วก็ไม่เอา
อ๋อเอาเป้าเนี่ย
เอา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 
เก็บไปให้ เอาวันนี้ทีนี้เอา
เอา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 
<laughs> เอาเลยนะ
โอ้โหน้องการ
จีบเบอร์สามพี่ได้แล้วแต่เบอร์สามพี่ไม่เอา
<laughs> ได้ยินจีบสาวเปล่าพี่ก็เลย
เออ พี่รักเดียวใจเดียวการเอ้ย
บักนี้เดี๋ยวปั้นป้วนเดี๋ยวใส่ซาก
มีแล้ว
ลืมตลอดเลย
เรื่องทางใหม่ใช่ไหม
ใช่
กดแม่งเลย
เอา
มา
พี่นันมียาไหมจะเอาให้นะ
ยา มี ยาพี่มี
เจ๊ปล่อยวะ
ซุปยาดิ
ครับ
ให้
นี่แต่ปกหลายคนก็เชิญมา
จัดไป
อ๋อเออว่ะเราลืมปั๊มลา
โอ้ย
ว่าแล้วทำไมการทัก
ทำไมเราจะตั้งซืน นะ เต็มทุกตา
แดง
ที่ตั้งซืนนะ
ไปนะ
เต็มทุกตาคันมีตัวบวก
โมดินะ
เล่นตัวบอก
มันเข้าเลยนะมันเข้า เขาแล้วไปนะ
มาที่อะไรคนแม่งเลย
เพื่อนทั้งหมดมีเจ็ดคนทาง
เนี่ย
เพื่อนเรานะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาที่ตาลิ้น
แบตเท่าไหร่วะ
หรือว่า
แบตมี8%นะ
การแล้วปกติเพื่อนในแคนได้เล่นด้วยกันปะ
มึงบอกมา ไปเอา
มีบนเสียบ
อะไรครับผม
ปกติเพื่อนในแคนได้เล่นด้วยกันปะ
เอาสัตว์
เล่นแต่ผมเล่นกากกว่าใครไงแล้วผมก็แยกเล่น
ฮะอย่างนี้ยังกากอีกเหรอ
ยังกากครับผม
มีแล้วแคนอ่ะมีแล้ว
ใครมาว่าการกากอ่ะ
แคนส่วนตัวด้วย
นี่เก็บสามอีก
เก็บสาม
เอาไม่เอาอ่ะ
พี่ได้แล้วไงการให้มาแล้ว
เอา
ฟ้าตัว 200นะครับ
อ๋อ
กูฟาร์มยัง
การให้จับสามพี่มาแล้ว
เป็นแนวซ่า โอ้ที่ตัวเยอะเลย
ทำไมฉันไกลกว่าเพื่อนวะ
สาม
แต่ถ้า
M79 M79
200 200กัน
เลย60
M9
7 M79
M9 นะไอ้ลูกซอง
พี่ใช้ลูกซองแล้วพี่ M79 เล่นไม่รุ่งเลย
อ๋อเดี๋ยวผมเล่นเองครับผม
ไอ้อีเวนต์ไปไอ้เก้านะอู้หลายลูก
มันลูกเดียวนะ
เกาะสองพี่เอเอาเกาะสองไหม
ของตัวเก็บดี
ได้แล้วขอสอง
เดี๋ยวหากระสุน
เว้ยขอขาวแล้ว
AR ก่อน
เอ็ก แกนี่แข่งเป็นผู้เดียวนะ ติ๊ก เฮ้ย
<laughs>
มึงห้านี่ออกตายกูผู้เดียวได้แล้วดิ เองเลยกู ตัวแล้วกู หายหนูลงสีลงปิดไง มึงห้านี่ออกเลย ปวดตีนเลย ให้เป็นแท่งให้นะ
จับยังว่าลิ้นของเขาอ่ะ บึง จับลูกซองแรงเข้าไปเลยเว้ยอุ้ยฟาร์มาร์ต้องการพอดีเลย
ให้เป็นแท่งให้นะ
เฮ้ยเรากิน
ตายเขาเล่นคู่เป็นผู้เดียวเลย
จะเป็นยังลิ้นคู่ฆ่าง่ายลิ้นคู่นะ ลิ้นคู่นี่โอ้ยฆ่าแบบจิ๊บจ้อยเลย
ลำคังก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปขัดเจ้าอีก
รำคาญก็บอกพี่กัน เนี่ยคำเป็นพี่นันนี่ไม่กลัวเลยเนี่ยอัพคลิปลงตลอด <laughs>
ฮะ
อัพคลิปลงตลอดเลยพี่นันนะ
<laughs> ลงเรื่อยๆลงไว้ดูเล่น
แบบหนึ่งสองลุมหนึ่งไป เอาเลย
การแล้วการเข้าไปดูด้วยเหรอ ทำดูแบบบางทีมันแบบมันมีฉากตลกตลกอ่ะอย่างเมื่อกี้ขับรถเก่งๆอย่างเงี้ยเออก็มันก็สนุกดิ
เออลูก AR ผมไม่มี มี 46 ลูก
อืมพี่ก็ไม่มี AR พี่มีอยู่ 70 ลูก74
โอ้ให้ตาย
ลูกมากยากจน
อ๋อ
ทุกคนจะ
จบ
เดี๋ยวไปปล้นเอาเลยเปล่า
ป่ะ
เอาป้าละ
ป่ะ
ไป ผมอยากปล้นเอาละอย่างเงี้ย
ลูกมากยากจนแต่ถ้ากระสุนยิ่งชนถึงกับตายนะ
ก็มีนะไอ้ก็มีอ่ะเจ้าก็มีอ่ะ
โมบายเล่นไม่ได้ เด้งออก
ของเจ้าลี่อะไรเด้งออกอ่ะ
เด้งออกแล้วก็เซาแล้วก็มาเล่นอย่างนี้ แล้วก็ตั้งแคนมา ก็รับไป รับไป
ลิ้นนะแม่ไอ้ต้อมเออไอ้ต้อม
เดี๋ยวแต่มันได้ลิ้นนะ
ไอ้ต้อมมาได้ลิ้น
มันจะลิ้นมันวะ เนี่ยมันออกมาละมาละมันมาละ
โคตรแม่นี่บอกเว้ยเดียวเดียว
อัพเกาะก่อนนะอัพเกาะก่อนนะ สอง
ทุกแมงอะ
เน็ตรูเต้
อุ้ยมึงเก้าสวย
เอา โทรศัพท์กูดิ
มันไปสาดเลย
เพื่อนจะสร้างเบิด
muzzle 3 ใครเอาบ้าง muzzle 3
ได้อยู่ปะล่ะ
ได้
muzzle 3
เอาเบิ่งแล้วโอ้ยเจ้ากูเชื่อใจเหรอ
จับมือสามนี่ใครต้องการนะ ไม่มีผมทิ้งนะ
จะตายไว้แม่งเข้าไม่ก่อน
muzzle 3 เอาไหมหัวปืนอะ
แล้วเขาไม่อะ
muzzle
ผม
อ๋อแม่
ไม่เอา
เอาผมเอา
เจ้าลิ้นแล้ว
ผมเอาผมเอา
โอเคการเอานะ
อ๋อแม่
พี่เก็บไว้ให้
เจ้าลิ้นยังเบิ่งไอ้เขียน
แล้วเป่าปี
เออไปเดี๋ยว
เข้าไปลิ้นก็เป็นตะหมอตะมันนั่นแหละ
ศพใครเนี่ย ศพนี้อัพเกาะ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 
โอ้ตาว่าตัวไหน
ตัวไหน
ไหนวะ
ไหนไหนไหน
เรียบร้อย
วางตรงนั้นอ่ะวางตรงกลางเมื่อกี้วางพี่วางให้แล้วได้ยัง อ๋ออัพเกาะใช่ไหมเอาไปเลย
อ้าว
เฮ้ยเหลืออยู่3 ตัวแล้วเว้ย
นี่ ไม่ใช่ข้างมือนะ นี่ เอามันไปใส่ละ
ยาเพียบเลย
มึงปั๊บให้ยังไงเนี่ยกระสุน
เออาร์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 ลูกเออาร์
เออาเอา
ยาเพียบเลยครับผม พอละทีนี้
มันสี่ตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของบ่มีเด้
เบิ้งว้ายตุกคอได้ไหมบักงามเอ้ย
ไปพร้อม
เออลืม ลืมเขียนตัวก่อน
เหลือ 2ตัวแล้ว
พี่หนาเออ
ไหนพี่เอา AR ที่ไหน กล่องศพเนี่ยเหรอ
13ตัวแล้ว3ตัวแล้ว
แล้ว
นี่ นี่
อะไรพี่เอะอะไรสามตัวสี่ตัว
นี่
เหลือ11ตัวแล้ว เหลือ11ตัวแล้ว
12
เออไล่ไล่นะ
ครับ
ได้ตัวเดียวเองอ่ะ
เอา
บีบออกไหม
เอาที่หนึ่งไหม
เอากูนั่งทำหาเลยวะ
เรื่องกำลัง
เอาอีตั้งทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอากูจะข้ามกำแพง
รถมา
เหี้ยรถมาด้วย
เดี๋ยวบ่มีเด้อ
จี๊ป
เจ้าบ่มีชื่อเฮา
ได้
เอา
เอามัน
เด้ โอเค
นั่นช่วยด้วยนั่นช่วยด้วยนั่น
ตัวนั้นตัวนั้นพี่นั่นพี่นั่น
นั่นช่วยก่อน
แตกแล้วแตกแล้วมันแตกแล้ว
โอ้ยเอาก่อนเอาก่อน
เอมียาเปล่า
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยเด็ดกระตุกไอ้เหี้ยเด็ดมากกูตายเลยกูว่าได้ไง
เกือบตาย
อ่ะ
เออพี่เอเกือบตายว่ะเออ
เอเก็บยาไว้นะ
เอาว่ะ
เน็ต เหี้ยเอ้ยเน็ตโคตรทุบทิ้งแม่งเน็ตโทรศัพท์
มันเอาว่ะตัวนี้มันเอาอ่ะ มันเอาพี่เอซะแล้วมันเล่นพี่เอซะแล้ว
ไม่ว่าพี่เข้าเลยนะเมื่อกี้ไหมเข้าบ้านดิพอเน็ตมาปั๊บ
ไปต่อ
เด่นเลย
น้อยเลยนี่
ฮะ
แสดงน้อย
จะแรงน้อย
แสดงน้อยเลยอ่ะ
เอเอายาอีกเปล่า
ตีว่าแรง
พอไม่เน็ตอยู่
ลองปืน เฮ้ย มันรวมอยู่ที่โรงงานเราอะ
เนี่ย ต้องก็ได้อันนี้ละ
กลับไปเปล่า
อ้าว
อีกเก้าอันหนึ่งก็ได้ละ
เวียนอะไรไม่
มาไหนวะ
ตายอีตูน ตกตาตาย
เอานี่เหลือจากตัวแล้วพี่เอ๊ะ
ข้างหลัง ยืนมันดิ
เพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ
<laughs>
ยิงได้มันค่อยถึกดี เจ้าหีระบาดมันค่อยถึกดีมั้งอันนี้นะ เขาลิ้นนั่นดิ
มันโคเอาจำอะไรได้แต่ว่ามันรัวที
มันรัวแล้วมันว่านนะ มันอยากทื่อ นะฮะคนจริง เออลินด้าขับรถไทยติ๊ก
ไป เข้าไปแม่
เดี๋ยวทางบอกเติมแล้วก็ อ๋อจะออกจากเกมไหม
ก็ได้
จะเวลอย่าง เออไม่ไหวเติมเลย
ได้แม่ดิ
เดี๋ยว
ไม่ได้
แพ้แพ้
สองคนนะ
จะมีไอติ๊กเหรอวะเออจะมีไอตอกเหรอวะ
มีดิมันออกไปกี่ดิ
ตัวเวลใหญ่นะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อน
โอ้
เอ้าเนี่ยขับรถลิ้น
เอาเลย3ตัวสุดท้ายครับผม
ขับรถลิ้น
บ่ยิงนี่ละยิงคารถน่ะ
รู้ละตาย
เจ้าเป็นคนขับเจ้าจะขับเป็นบ่
รู้ละตายเดียว
บ่มีลงรถน่ะยิงกันอยู่รถเลย
เออกูเป็นผู้หญิงก็ได้
บ่เจ้าจะ
อยู่ไหนวะ ออกมาสิวะ
ด้านนับรถน่ะ มันยิงแตกไปหลายคนละ
เออกูขับให้ก็ได้ตายก็
โยกว่าได้ มีเฮโบกับโดดไหม
โอ้
ลงไปละ
ปรับเลือดดำไหมปรับให้
อยู่ไหนวะออกมาสิวะ
อ้าว
อ้าวเฮียวงอ้าววงหาสัตว์วงข้างล่าง
โอ้โหหัน เขาก่อน
เฮีย
อันนั้นมันบังนะเว้ยอันนี้นะเจ้านะบังนะเจ้านั่นบัง
ไปบูเลยบูเลย บูเลยกลัวอะไรล่ะ
เอาไม่เมียนแกบีมึง
รออะไรล่ะ ใจร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้ว
เขาเนี่ยเจ้าไหวเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตอน
วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
เขาเป็นคนขับ
ในโกดังในโกดัง
เจ้าก็มีอันลงเป็นเขาเป็นคนขับ
กูแม่งเอ้ย
เนี่ยลงกูกันเลย
ตาย
อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ลงได้ไหม
ลงแล้ววะ เอามึงเป็นข้าบา
เจ้านั้นเป็นผู้ขับ
โอ้แม่งเนาะบอกกับบ่มีเลย
มันอยู่ข้างหน้าแหละ
เห็นแล้วสองตัวเห็นแล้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 ว
ยังไงแหละ
มีปีนำแน่ของเจ้าน่ะ
เอาลงไม่ได้เลย
เออเดี๋ยวจะเริ่มมันอ่อน เดี๋ยว
ดาวหนึ่ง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 ดาว
จะเป็นสองเครื่อง
ดูเข้าไป
บ้านคนเดียว
เอายิงต่อเลยยิงต่อเลยยิงต่อเลย โอเค
ตูม
สีแดง
เดี๋ยว โก้
<laughs> โอ้โหอะไรวะ ที่หนึ่งเสียเลย
ไม่เอาครับมา